อันนี้มากับครูจันครับครูจันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
มื้อนี้ครูจันมาเบิงงัวยักษ์ค่ะ <laughs> ค่ะ
งัวยักษ์นะครับ ยักษ์จริงๆนะครับนะ
ครูจันสูงประมาณ165ค่ะพี่ต้อง
ครับ
คือถ้าครูจันไปยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
หายไปเลย
หาว่าพอเลย
นะครับนะหายไปเลยนะครับนะ
หาว่าพอเลยค่ะ
ทองแท้นะครับนะฮะเบิ้งกับบานนะครับนะฮะเบิ้งกับบานนะฮะบ่แปลกใจนะครับนะว่าเป็นอย่างนะครับนะฮะลูกเขาจังกระบาลสวยนะครับนะเป็นงัวที่ดั้งหน้าหวานนะกระบาลสวยนะครับนะ เบิ้งท้องแท้ครับนะหูนี่ยาวเป็นแขนเลยนะครับนะ ยาวเป็นแขนนะครับนะลำตัวดีมากครับนะ ลำตัวทรงปลาช่อนครับนะฮะ เบิ้งครับนะเดี๋ยวสีรีวิวให้เบิ้งทุกจุดเลยนะครับนะนี่เลยนะเริ่มจากซุ้มนาครับนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของนานี่ครับนะซุ้มหน้าหวานๆกระบาลสวยๆฮะต้องยกให้เขาเลยครับนะทองแท้ครับนะเป็นงัวกระบาลกว้างครับนะกระบาลกว้างครับนะ ถ้าผู้ใดต้องการนะครับนะ ปรับเรื่องของซุ้มนานะครับนะอยากให้หนาหวานๆนะครับนะแนะนำทองแท้นะครับนะ บางโตบางแม่นะครับนะกระบาลแคบนะครับนะใส่ได้เลยตัวนี้นะครับนะ กระบาลกว้างมากครับนะกระบาลกว้างมากครับ ดูเขาครับนะ เป็นงัวที่เขากลมนะฮะเขากลมนะเขาใหญ่ฮะแล้วก็แทงลงข้างหลังเลยครับแนบกับหูมาเลยนะครับนะ ทางเขาดีมากครับ นะดูทรงหูครับนะโคนกำกลางบานปลายก้อยครับนะแหมมันสุดจริงๆครับตัวนี้นะครับนะ
ยาวมากพี่ต้อง
ยาวมากครับนะ
ใบย้วยย้วย
ใบย้วยย้วย
ค่ะ
สวยๆครับนะ โอ้ยกับบานนะพี่น้องครับนะมันสุดๆจริงๆครับนะ มันช่าง perfect อะไรแบบนี้นะครับนะ ตัวนอกตั้งตรงครับลำตัวยาวมากครับนะ
เห็นครูจันไหมคะอันนี้คือยกมือแล้วนะเนี่ย
หายไปแล้วครับนะเห็นแต่มืององแงงงองแงงงองแงงอยู่นะครับนะ
เจอใช่ไหม
บางผู้จันมิดไปเลยครับนะใหญ่มากครับนะ
หาไม่เจอครูจันเลย
หาพอแล้วครับผู้จันหายไปแล้วครับนะบางมิดนะครับนะ
เห็นแต่ขามันวะค่ะ
ใหญ่มากครับนะผู้หางยาวลากพื้นนะครับนะ นี่หางยาวลากดินลากหญ้าครับพี่น้องครับนะผู้หางดำสนิทนะครับนะ ไข่สองใบสวยงามนะครับนะดูความจุของกล้ามเนื้อครับนะ เบิ้งทางนี่ว่านึกว่าบะมันนี่ถ้าเกิดว่าไม่เห็นหัวเห็นหูนึกว่าบะมันนะครับเนี่ย นะและนะใหญ่มากครับนะ ลำตัวทรงปลาช่อนนะครับนะประทัดหลังตรงนะครับนะความจุของกล้ามเนื้อกีบขากีบเท้านะครับนะดีมากครับนะ กระทู้ขาแน่นๆครับนะเนื้อตัวดีมากครับสำหรับทองแท้ 5G วิชาญฟาร์มนะครับ ใหญ่โตมโหฬารครับนะ ครูจันเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับแบบนี้
โหใหญ่มากเลยค่ะพี่ต้องถ้ามีแม่เนาะถ้ามีแม่พันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าผสมไว้นะพี่ต้อง
ครับ โอ้ตัวนี้แนะนำครับนะ
เพราะว่าครบเลยนะคะตัวนี้
ครับ มันใหญ่โตมโหฬารอะไรแบบนี้ครับนะสำหรับทองแท้ 5G ครับนะ ตัวนี้ดีกรีแกนแชมป์งานอ่างทองนะครับตัวนี้นะครับ นะปีนั้นนะครับนะ นำโดยนะครับนะโชคเนรมิตฟาร์มนะของเสียตูนะก็เสียเกอร์นะครับนะ ตัวเองก็นะคว้าแกนแชมป์นะครับ กระบาลดีพี่น้องครับนะกระบาลทางเขาดีมากๆครับนะตอนนี้แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นนะผลงานชัดเจนมากนะไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับนะลูกสาวลูกซ้ายนะครับนะ ไปพออยู่งานประกวดล่าสุดที่สิงห์บุรีนะครับนะมีแต่ตัวสวยๆนะครับนะเป็นงัวให้
ค่ะ
หนาคมนะครับนะลูกเขาจะเป็นงัวหนาคมกระบาลดีนะครับนะใบสวยนะครับแล้วก็เนื้อตัวดีมากใช่ไหมครับคุณจัน
พี่ต้องคะแล้วก็มีข่าวดีด้วยนะคะ
ครับ ว่า
เหมือนกับว่า พี่วิชาญเนี่ยจะมีน้ำเชื้อแบบแยกเพศให้ด้วยนะคะสำหรับงานหน้าเร็วๆนี้ค่ะ
ครับ ครับนะเดี๋ยวต้องไปสอบถามแล้วนะครับนะฮะ นะครับ นี่เลยครับมาพบกับเจ้าของเลยครับนะฮะสวัสดีครับพี่วิชาญครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้องครับสวัสดีครับ
นะครับนะ ครับนะตอนนี้น้ำเชื้อยังไงครับวันนี้นะตอนนี้ครับของทองแท้ครับ
ตอนนี้ก็ยังขายเหมือนเดิมอยู่ไม่ขึ้นราคาถ้าเป็นรวมเพศนะ
นะ ครับนะขนาดผลงานออกมาชัดเจนนะครับไม่ขึ้นราคา
ครับผม ไม่ขึ้นราคาครับยังเหมือนเดิมเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ไปปรับใช้ไปปรับปรุงครับ
โอ้นี่คือสุดยอดครับนะผลงานออกมาดีฮะกราคากับซ้ำเก้าครับพี่น้องครับนะตอนนี้รวมเพศชุดเท่าไหร่นะครับ
อือฮึ ใช่ครับใช่ครับ 5,000เหมือนเดิมครับ5,000
5,000 เท่าเก้า
เท่ากับ 12 15หลอดให้15หลอดนั่นแหละตอนนี้ต้อง15หลอดเหมือนเดิม
ครับ ไอ15หลอดเลย
ครับผมใช่ครับ
นะครับเห็น เมื่อกี้ครูจันกระซิบมาว่า มีน้ำเชื้อแบบแยกเพศป่ะครับ
มีครับแยกเพศเพิ่งผลงานเพิ่งออกได้เนี่ย2 เดือนกว่าๆนี่แหละเพิ่งทดลองตอนแรกยังไม่กล้าโปรโมทเพราะว่าเรายังไม่เห็นยังไม่กล้าการันตีอันเนี้ยผมใช้ไป
อ๋อ ครับ
เช้าเย็นก็ออกมาได้ผลอยู่จะถือว่าผ่านแล้ว
อ๋อออกมาเป็นตัวแม่แล้วก็เลยกล้าที่สีนะครับนะประชาสัมพันธ์เนาะ
เป็นตัวเมียแล้วใช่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  ครับผม
นะครับนะถ้าเป็นนะครับถ้าเป็นแยกเพศนี่ชุดจังไหนครับพี่พิชัน
ชุดละ10,000 12หลอด
ชุดละ 12,000 หลอด
ถ้าหลอดถ้าซื้อเดี๋ยวก็หลอดละ1,000ครับอันนี้มันค่อนข้างจะ ใช้กรรมวิธีในการผลิตโดยท่าน
ครับนะฮะ
หมอเสือดรเสือ ท่านพลหนองบัวของเรานี่แหละ
ครับ
ครับ ทำที่วันชาติฟาร์มเพราะน้ำเชื้อเรานี่ก็จะผ่านศูนย์มาตรฐานเพราะทองแท้นี่จะรีดมาตรฐานศูนย์มาตรฐานวันชาติมาตั้งแต่ไหนแล้วยังไม่เคยไปรีดที่อื่นเลย
ครับนะฮะตอนนี้น้ำหนักนะน่าจะเป็น
นะฮะ น่าจะมีตัน
ตันแล้วนะครับนะ
แล้วครับน่าจะมีตันขึ้นแล้วครับ
ใหญ่โตมโหฬารมากครับนะ
งานสุพรรณจะเอาไปพี่น้องให้ชมแน่นอนเพราะพี่น้องภาคกลางค่อนข้างจะ
อ๋อ นะ
ติดตามเยอะ
ครับนะฮะ
ที่ผสมมาเยอะ
ครับนะให้นะท่านนะนายกนะ เชิญชวนนะครับนะสำหรับงานดอนเจดีย์ที่จะทอดนะครับ
ครับผม ครับผม ฝากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับเราไปเจอกันที่งานดอนเจดี
ครับ ครับ
ไปสนับสนุนไปช่วยท่านปลัดวิทยา
ครับ
ซึ่งท่านเองก็มาร่วมด้วยช่วยกันกับงานกับเราทุกครั้งฉะนั้นงานดีๆที่ต้องไปครับงานนี้ท่านปลัดบอกจัดใหญ่จัดเต็ม
ครับ ใหญ่ทุกปี
ใหญ่ทุกปีการันตีแน่นอนท่านปลัดแน่นอนครับ
นะดอนเจดี ครับในวันที่อะไหรนะครับ
วันที่2 ธันวาครับผม
โอ้นะก็นะอีกจัก20 มื้อเนาะ
ครับผมอีก20 วัน
นะ 20 มื้อนะครับนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะครับนะนี่เลยนะครับนะลูกสาวของนะครับลูกสาวของ ทองแท้นะครับนะนี่ชื่ออะไรครับ
น้องก้าวกระหลัด
อ๋อตัวใบกว้างขนาดครับพี่น้องครับนะ
วันที่ 9เดือน9นี่ครับ
ใบกว้างมากครับเบิ้งครับนะแข็งแรงแรงไปแล้วครับนะฮะ เนื้อตัวอย่างกับบอมมั่นนะครับนะเนื้อตัวอย่างกับบอมมั่นนะครับนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เนื้อตัวดีมากครับนะใบกว้างมากครับนะฮะใบกว้างมากครับ
ทองแท้ตอนอยู่ ในคอก <laughs> ดูรวมๆนะหลวมๆนะ
ครับ
แต่พ่อมันก็แน่นเป็น
โอ้ยไงหลีพี่น้องครับนะมันสุดยอดจริงๆครับนะสำหรับทองแท้ 5G นะครับนะ ตัวนี้ผลงานนะครับนะต้องบอกว่าแบบนะโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนมากนะครับนะล่าสุดนะเสียต้าเพิ่งขายไปฮะน้องต้องตาครับนะขายไปปาจีนนะฮะ นะไปอยู่กับน้องแอปเปิลนะฮะด้วยค่าตัว 220,000 บาทนะสำหรับงวดน้อยนะครับ ลูกสาวของ นี่ครับนะของทองแท้นะครับนะสวยมากครับนะ พี่วิชาญครับนะถ้าใครสนใจน้ำเชื้อของทองแท้มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีครับถ้าติดต่อที่ผมก็จะ 0819883865แล้วก็ช่องทาง
ครับ ครับ ครับ
แชทไลน์ได้หมดครับติดต่อได้ทางเฟซก็ได้ครับผมติดต่อง่ายไม่เป็นไรผมรับสายทุกสายหรือติดต่อผ่านคุณต้อง
ครับผม
<laughs> ก็ได้ครับผม
ได้ครับผมโอเคครับพี่วิชาญครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ